สวัสดีค่ะ วันนี้กินยำขนมจีนแบบง่ายๆเลยนะคะ มีน้ำปู มีน้ำปลาร้า มีชูรส มีน้ำปลา มีมะนาว จบค่ะ แล้วก็คลุกๆรวมกัน ปกติเนี่ยเขาจะนิยมใส่ถั่วฝักยาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ของมิ้นมีผักบุ้งเยอะ มิ้นก็เลยหั่น หั่นเป็นแบบแว่นๆนะคะ เล็กๆ แล้วก็มาต้ม แล้วก็คือใส่คล้ายๆกันเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ นี่เลยค่ะ ยำแบบง่ายๆเลย เพราะว่าวันนี้คือแบบยุ่งมาก ผักบุ้ง ผักบุ้งนา เอาไปลวก อันนี้ มิ้นปลูกเอง ถ้าไม่กินนะ มันจะแก่ต้นอ่ะ ต้องคอยไปตัดตลอด หอม มิ้นซื้อขนมจีนยี่ห้อใหม่มา มิ้นไม่ชอบนะ เส้นมันเล็ก มิ้นชอบกินขนมจีนเส้นใหญ่ๆ ยี่ห้อนี้ ไม่ผ่านค่ะ ต้องเป็นเส้นใหญ่ๆ ถ้ายำขนมจีนอะ เดี๋ยวมิ้นจะไปทำป้ายอันนี้ มิ้นปรุงโหระพา แล้วก็ใบแมงลัก แล้วก็ผักแพรว แล้วก็หลายอย่างมาก แล้วมิ้นกินไม่ทัน แล้วก็มีนะปลูกไว้หน้าสวนนะคะ มิ้นว่ามิ้นจะเอาป้ายมาติด แล้วก็ ติดว่าสามารถเก็บได้อะไรเงี้ย เพราะว่า ยิ่งเก็บมันยิ่งขึ้นงามนะ พวกผักแบบเนี้ย รสชาติ นัว น้ำปูอร่อยนะเวลาที่ใส่ไปอะ ถ้าใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวไม่อร่อย ผักบุ้งที่มินเอามาใส่นะคะมันเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งอะไรไม่รู้อะผักบุ้งที่ใส่ในเย็นตาโฟอะค่ะ อืม มันก็ผักบุ้งนา ผักบุ้งนาสีแดง เยอะมาก ต้องไปทำแกงส้ม ทุกคนได้ยินเสียงก่อสร้างไหม บ้านตรงข้าม ทำหลังคาบ้านใหม่ อืมไม่ใช่หลังคาหลังคาลงรถอะค่ะ ก่อนหน้านี้ที่มินเคยบอกก็คือข้างบ้าน อ่าตอนนี้คือหน้าบ้าน พอบ้านนี้เสร็จบ้านนี้ทำต่อ แต่บ้านมินอะ ต่อเติมเสร็จตั้งแต่วันที่มินซื้อบ้านแล้วไง <laughs> ก็เลยแบบโชคดีไปไม่งั้นรบกวนบ้านคนอื่นอีก บ้านมินก็ต่อเติมไปหลายเดือนเหมือนกันนะต่อเติมห้องแม่บ้านข้างๆมันก็ ลงรถล้างน้ำ บางคนเขาก็ มาอยู่ก่อนแล้วก็เขาก็ค่อยๆทำอะไรเงี้ย แต่บ้านมิ้นคือทำเลยแล้วก็ค่อยเข้ามาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ หอมมาก ใบแมงลัก แล้วก็ใครที่กำลังจะซื้อบ้านนะคะ เวลาที่จะต่อเติมบ้านอะไรเงี้ย อย่าลืม เออ ต้องตอกเสาเข็ม ไม่งั้นอ่ะ จะต้องมีทำครั้งที่สอง จะต้องมีการทำ หมายถึงบ้านในกรุงเทพนะคะ จะต้องมีการทำครั้งที่สอง เพราะมินเจอมาละ เพื่อนบ้าน มันก็จะเสี่ยงเงินสองต่ออะไรเงี้ย คือเรายอมเสี่ยงเงินครั้งเดียวจบง่ายกว่า แล้วก็อะไรอีกอะ แล้วก็อย่าลืมเดินสายสายฉีดปลวกอะค่ะ เพราะเวลาต่อเติมเนี่ย ถ้าบ้านเดี่ยวบ้านที่เราซื้อเนี่ยมันจะมีอยู่แล้ว มันจะมีสายแบบเขาเรียกนะ มันจะมีสายท่อที่แบบว่าเอาไว้ฉีดปลวกอยู่แล้ว แต่เวลาเราต่อเติมอะส่วนใหญ่ควรจะลืม ควรจะลืมเรื่องอ่า สายฉีดปลวกอะค่ะ รูที่แบบว่า รูอัดน้ำยาค่ะ ส่วนใหญ่ลืม ลืมกันเยอะ พอบ้านต่อเติมอะส่วนใหญ่มันจะเป็นดินถมไง คือแล้วมันเป็นดินที่ชื้นอะมินว่าแบบปลวกมันจะมันจะมาง่าย แต่บ้านมินอะคือซื้อคอร์สไอ้ปลวกอะทุกปี ถ้าไม่ซื้อนะจ๊ะ บางบ้านไม่ฉีดใช่ไหม มันก็จะมาบ้านเรา บางบ้านมีนะ ซื้อบ้านแล้วไม่ดูแลบ้านอะ ไม่ทำอะไรนะ ไม่ฉีดปูนไม่ฉีดปลวกอะไรเงี้ย บ้านนี่พังได้ทั้งหลังเลยนะ ถ้าปลวกขึ้นอะ มีนี่มาใหม่ๆใช่ป่ะซื้อบ้านใหม่ๆไม่มีความรู้เลยเรื่องบ้านไม่เคยมีบ้าน เลือกผ้าม่านสีก็พลาด ตอนนั้นชอบสีเขียวสมัยนั้น เลือกสผ้าม่านสีเขียวอลาม ผ้าม่านสีเขียวอลามเลยอะ แล้วทีเนี้ย อยู่ไปมันเริ่มมีเพื่อนบ้าน แล้วทีนี้ได้ไปเที่ยวบ้านเขาอะไรเงี้ยเราก็คิดโอ้โห บ้านเราเนี่ยต้องเปลี่ยนด่วนอะ บ้านมันเปลี่ยนผ้าม่านสองรอบอะ รอบแรกนี่คือแบบว่า ทำกับเพื่อนนะ มินรู้สึกว่าอะไรที่ทำเกี่ยวกับเพื่อนหรือว่าคนรู้จักมินว่าไม่โอเคมินว่านะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่างมินว่าเราจ้างเราหาเองดีกว่า เพื่อนอ่ะเขารับจ้างทำเกี่ยวกับผ้าม่านใช่ป่ะ เขาคิดแพงมากแทนที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันเขาจะคิดถูกใช่ป่ะมารู้ทีหลัง มารู้ทีหลังว่าเขาคิดแพงมาก เพราะว่า เพื่อนอ่ะเขาไม่ได้ทำโรงงานโดยตรงไง เขาก็เป็นแบบเหมือน รับมาอีกทีนึงแบบ ต้องสั่งโรงงานเย็บอีกทีนึงเหมือนกัน แล้วก็แบบไม่ใช่เพื่อนสนิทหรอกหมายว่ารู้จักกันเลยนะ ตอนนั้นตอนสมัยทำบ้านนี่คือใช้มูลี่เป็นแบบตรงหน้าต่างอะใช้เป็นมูลี่ถ้าเป็น ประตูใช้เป็นอ่า อะไรนะ ใช้เป็นผ้าม่าน พอหลังจากมิ้นเปลี่ยนมิ้นก็ใช้เป็นผ้าม่านทั้งหลังเลย ตอนนั้นสมัยนั้นยังหาโรงงานอะไรอย่างงี้ไม่เป็นไง หลังจากได้มาอยู่ จะไปเที่ยวบ้านเพื่อน เพื่อนข้างบ้านอะไรเงี้ยประสบการณ์นี่แบบว่า ช่ำชองเลยมีนะ มิ้นผสมถั่วฝักยาวด้วยนะเนี่ย บางคนอะกินกะเพราอะ ไม่ชอบกินถั่วฝักยาวใช่ไหม พวกกะเพราหมูอะไรเงี้ยแต่มิ้นชอบนะมิ้นว่าอร่อยมิ้นชอบกินถั่วถั่วฝักยาวอะค่ะ บางคนที่กินกะเพราคือไม่ต้องใส่อะไรเลย อืม โอเค วันนี้ก็หมดเกลี้ยงจานค่ะ แต่ว่าผักก็เหลือนี่แหละ เอาไปแกงหน่อไม้อะไรอย่างงี้ก็อร่อยนะ รู้สึกปากสกปรกมาก โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ